อ๋อดาก ดากรุด ดาก โอ้เอา สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาเสื้อมาให้น้องหน่อยลูก
สบายดีสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนไอแทน บูยิบถ่ายคลิปนะเห็นอยู่ลูก
สวัสดีครับได้เลย มา มันแดด
นี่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 
สบายดีปะลูก
นี่นี่ นี่ กินบ่ หื
เออเจ้าสิไปใช้
มากองฮีดนี่
ได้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 
โอ้ย
ว้าย
มาแม่ลูกมาแม่
โอ้
โอ้ย
โอ้
ทำอ้ายนะลูก
ตามอ้ายตามอ้าย
ลูกล้าน นั่งอยู่แน่
โอ้ย โอ้ย สูแม่นยังอันนี้กูถาม
มานั่งอยู่สัตว์
สนามฟุตบอล
สูแม่นยัง สูแม่นยังอันนี้นะสูจะน้อยลมเด้อเด้อ ไปอยู่เอาอยู่เอา อืม
ท่อคนละอันแต่ยัง
อืมอืมเอาแม่นยังสูบัดนี้ เอามาหาแม่มันพี่
ปะปะปะ ไปเบิ่งเป็ดปะเบิ่งเป็ดนะพวกปะปะ
เอามาให้อ้ายแน่กันหน่อยเร็วเอาให้อ้ายซะ
เดี๋ยว
อ๋อออกแล้วทั้งรูปออกแล้ว
เดียว
เอาอีกแล้ว
พูนแคทออร่าเข้านะเมื่อคืน
เที่ยวมานั่งนี่
กรีสนั่น
ช่วยแต่บ่ม่วนหาไปจนหกโมงยังบ่ได้มา
อียอีโย มาโนดียาอียโย
อ้าวก็ยังว่าพี่ถามว่า
เอ้ย
อ้ายเมื่อจักโมง
จะตักดิน
<coughs> เหมือนขี่เห็นดากกูดอกมัวแตะนอนนั่น
เอามาจากกินเลย
ร้อยเขาไปนั่งแม่บ่มีชื่อบ่อีร้อยนี่ อ่าลูกกูบ่มีชื่อ
อียอี
กลับไปนั่งน้ำน้องนะ ไอ้แท่นนั่งข้างหน้ามาพี่
ฮะ
ข้างหน้ามาหาปูพี่
นั่งดีๆลูก
เคยทอนเห็นยังบอก
เร็วๆขยัน
เขาแพทย์เห็นยัง
มันลง
เขาบ่ได้เห็นหยังแล้วเขามาปลามันเขาเหมือนเอามันเมื่อ
เขาเสื่องมันเลย เตรียมการ แต่มันจะอยู่นะ
มันสินอนนำ
นอนต่อไปมันก็นอน
อืมเดินมา
ดูเห็นเจ้าทำมีมัน เออเฮ็ดอ้าย
มาเตรียมสิบอมันไปสบอป้าให้ยาดามเลี้ยงติหึ
มึงไหน
บ่
มึงไหนมึงไหนมึงไหน
บ่ได้เอาไปเขาไปบัดนี้เขาบ่ได้เอาไปนำ
มึงไหน มึงไหนมึงไหน
รายการมาโลจู
อย่าดื้ออย่าดื้อมาอยู่พี่
อีร้อยร้อยมานั่งพี่
มินนี่
ไม่ไหว เอาเงินไปเที่ยวมาแรงนี่เงินไทยเงินมันเด้อ
นั่งดีๆ
คุณคุณป้าคนสวยคุณป้า
ลูกที่เจ้าจะแม่นทรมานอยู่ในวัดนะ
แล้วมานอนนอนเป็น
แต่มาหน่อยเดียว
ตื่น
นี่เลย
แต่มันมา
มาเอาอะกัน
เอามาเอามาเอามาไวไวไว
มา
เอื้อยทั้งสกลนคร
ต่ออยู่ไส ทิม
ไอ้
ต่อนะ
เอื้อยเข้ามา <coughs>
ตัวนี้ สีแดง สีแดง
เปลี่ยน
สวัสดีพี่น้อง
อันนี้สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
งู
เหลือง
กลางอ่ะ น้องกัด
เอ้ยทางสกลนครเมื่อคืนนี้กินหมูกระทะอยู่แล้วก็เพิ่นก็ ฝากเงินมาเซอร์ไพรส์
อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทซั่นบ่
อ่า
ใหญ่
เอาสีนี้
ให้บ่าวบอยสองพันขอบคุณมากนะครับขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อย
อ่า
หยุด
ไปมาเลย
เอามันมาโลด
อืมบ่
เออมันบ่มา
มันแรงได้
ใครไม่มาก็สละสิทธิ์ไป
เออ
เดี๋ยวขอ
มันไม่ได้ยากเลยสักนิด
ไปเนี่ยในอ้ายนี่
มานั่งเล่นก่อนนั่งเล่นก่อนแล้ว
ไม่คอยเจ๊
บ่เคยเห็น
ไปแล้วนี่
นั่งอยู่นี่นะสู
นั่งลงลูกนั่งลง
นางดีๆปะอย่านั่งตากนั่งเตอะนั่งสมอบลูก
น้องน้ำน้องเทน
สบายดีปะแม่ลูกอ่ะ
ไม่เอา
น้องมินนี่น้องกรณ์คนละห้าร้อยเอา
ขอบคุณค่ะ
ไปแลกไปเปลี่ยน
งานแรกนี่เด้อ เออ แพงกันเด้อ
มาเด้อมาขอบคุณเอื้อยเพิ่นเด้อ อย่ามัวแต่นอนรับไหล เอื้อยไปฝากเงินมาให้เด็กๆ เอา แล่นก็ไปหาแม่แล้วบ่ได้เห็นเนาะว่าแม่ยืนนั่น กินน้ำ ไก่น้อยห้าร้อย
ไปนอน
ได้เอาเงินปูลูกถูเอา ถูเอา หนาปวดมือ
เปล่าลูกพี่ไปเปล่าลูกกราบเอาลูกนบเอาเด้อลูกเด้อนบเอาลูกนบ
ถูเอา
นบสิ
ถูเอางาม
นบสิ
ก่อน
น่ะบักก้อนกัน
ๆความสวย
เอาเงินเจ้ามาให้แม่เอาให้
จะเป็นสัว
ถูเอาแท้ถู
เออไปให้น้องลูก
ลูกหลาน
เออ
นางไปให้น้องนางลงมาเนี่ยแทน
นั่งลงนั่งนั่งลง
นางลงปีหน้าป้ากอกลูก
ปีหน้าฮะปูฮิ โดยโดย
อืม
บุกเห็น
ใครออกเด้อ
ไข่ออกได้ลูก
อย่าให้ไข่ออกลูกนางดีๆนางเจ็บลูกนาง
บักมี่บักอ้วน ลูกยายแปรบักเนื้อ บักอ้วนบ่มากกับสละซีดไป
อืม
บ่ต้องแดก อุตส่าห์ให้มากนี่ยังลีลา
อืม
อุตส่าห์มาแดกก็ยังยาก
เนาะเอามากิน
จ้าทูนมันตกงาม
แห้งเนาะ
ตกตกน้ำเด้อพี่น้อง
ส่วนหนึ่งพันบาทอีแมซอนกับสาวเอื้อยไปซื้อเครื่องสำอางแล้วเห็นพลอยปัดอันดำๆนั่นแล้วเลยแบบ
มันเลื่อยอ่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ไปซื้อน้ำกันเด้อแม่กับลูกสาวเครื่องสำอาง
ใจร้านซาตัวมือแปะ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ส่งมาให้เรา
กูไม่กูแม่หาเดือดตั้ง
ขอบคุณหลาย
มาให้ไปอ้างแบบว่าเอา
ขอบคุณหลาย
มาให้ทูไปบทู
ขอบคุณค่ะ
ๆที่ดาอุด
ขอบคุณคุณเอื้อละลายเด้อเนาะที่ให้เงินเด็กๆเนาะเพราะว่าได้ซื้อขนมเอื้อยเอ้ยก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
อันนี้เงินไปเที่ยวสวนน้
เอาไปเที่ยวสนามบ่เที่ยวสนาม
เดี๋ยวจะหมดมื้อแรงนี่แหละเอื้อยเอ้ย
ขอบคุณหลายๆเด้อ
มื้อแรงก็มีงาน
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
คอยสวยกว่าเก่าเด้อ
ขอบคุณพี่หลายๆเด้อจ้าฝากเงินให้น้องกรเนาะ ห้าร้อยค่อยขึ้นร้อยพันเด้อคุณพี่เด้อไอ้ร้อยปะนี่
ำนายกขึ้นมาดู
นบจ้ะ
ขอบคุณเด้อคุณป้าที่พาเงินมาให้หนูหน่อยพ่อคุณป้าร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ขอบคุณค่ะ
น้องน้ำมาดิลูกน้องน้ำเร็ว
ไปลูกเราไปเราไปขับตอน
เบาแค่ไอ้ตู้จี้
ขอบคุณคุณป้ามากนะครับที่ส่ง
อะนังจุ้ง
เอาดีๆบอกดีๆค่อยๆเว้า
เว้าดังๆซ่า
ที่ส่งเงินมาให้หนูไปเล่นสงกรานต์
อืม
ขอให้คุณป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
เสียงกระเทยคุณป้า
อืม
เป็นแบบขอบคุณคุณป้านะครับ
อืม
ๆกันแม่ที่ไม่ใหญ่บ่มีเงินเนาะแม่จะกันมัน
มาให้แม่ซื้อมา
ผาย
ขอบคุณค่ะสำหรับค่า
ไปซื้อน้ำกัน
ไปซื้อ
แม่ซื้อรถอีแม่
อีแม่ถือไว้โลดไปแล้วจะไปซื้อแม่ มีเวลาจะไปซื้อ
ยา
มาผสม
โมเห็
หาหลอดชุดงามๆใหม่อีกก่อน
ยาบักไก่
ไปซื้อเครื่องสำอาง
แล้วก็อันสามพันบาทนะช่วยเครื่องดื่ม งานอันลูกไส้เจไส้แดก
ว้ายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เอื้อยขอบคุณละลายๆเด้อเอื้ออันที่จริงนะฮะว่าเฮาสิเว่ากับเอื้อยอยู่ในส่วนตรงนี้มันว่าเฮ้ยมีผู้ใหญ่ใจดีอันซื้อเครื่องอันดื่มซอยกูยังไข่เนาะมันวะ
เออ
ตอนแรกเฮาก็ว่าเฮาสิบอกเอื้อยอยู่ว่าซอยเจไส้แดกแม่วะ
เออเริ่ม
แล้วผัด
แล้วผัดซอย
เราหูใจเฮาเฮาเฮาแค่คิดซื่อๆแล้วก็หูใจแล้วแล้วก็เลยฝากมาก่อน
แม่บุญมันนะบ่อมันเคยล่มแห้งเนาะ
ก็ยังว่าฝนสิตกมื้อแรกนี่เป็นต้นไปหกโมง
แม่รู้
ตั้งแต่หกโมงเป็นต้นไป
มันก็แห้งแม่มันกระโพดมันกระโพดลูกได้ไปเลยแม่เอ้ย
อ้าว
เลาะว่านี่แม่ลงไปสอบกันไปเลาะ
น้องแทน
แล้วก็ข้าวโพดนะฮะเอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นสิเมาที่เหลือนะ
นั่งดีนั่งดีๆครับ นั่งที่สวย
อันนี้น้องแทน
น้องแทนกับสิเว่าไทยเลยเลยแบบไทยกระเทินนะเนี่ย
ร้านเจดำฮะกามา
พ่อกับแม่ไปไหนไปไปเฮ็ดงาน
อืม ฮากามาจากโคราชไปทำงานไปนำพ่อแม่ <coughs> คนละห้าร้อยไปเที่ยวสวนน้ำ
คนละห้าร้อย กระสำสี่ร้อย
มันสิเบิดแต่มื้อแรกนี่สิบ่
ค่าน้ำมันเฮาผ่านไปเออค่าน้ำมันค่าไปเที่ยวเพิ่นให้เฮาสองพัน
เออ
เอื้อยขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ขอบคุณหลาย
ขอบคุณค่ะ
ก่อนไปสวนน้ำก็มื้อแรกพาก็ไปขี่สไลเดอร์เลย
ๆที่ว่าสวยน้ำมันรถมาล่ามีอะไรชน
มื้อแรกมีสไลเดอร์
มีสไลเดอร์อยู่บ่
โดย
เออ
กูย่านมันเบิดตั้งแต่หมากเด้งดึงมือแรงนี่พอแห้งอยู่
อย่าบ่ชวนน้ำบ่
ไม่เล่นเยอะเล่นหนึ่งร้อยก็พอ
โอ้ยแล่นผ่าน
รถรถเห็นรถมานะแทน
ว่าพื้นหมอลำแม่เอ๋ย
กูว่าพอซ้ำ
ปานใน เอฟ ซี ว่าไปอีกเด้อว่าซั่นมื้อแรงโอ้ยซาว้าว กูจะสิตายย้อนวะ เมื่อคืนนี่คันอยากมาก็ได้เพราะว่ามันก็อยู่ที่โตเฮา
แม่น
กันมาแล้วเฮาสิได้มานอน นอนแล้วเฮาสิลูกยากพ่อกระเทิน
คำนอนผัดนอนพอกระเทินมันก็สิลูกยากแล้วนอน
ลูกยากสิลูกไปใส่บาตรน่ะก็เลยแบบเอ้ยมาแจ้งซะเลยดีกว่า
พอดีครับบ่ได้นอนสวยหน้าสวยตาอาบน้ำ
ขนาดอาบน้ำยังบ่ได้สื่นแม่เอ้ย
นั่นแหละจะบ่ได้ซื้อ
ของคายบ่ละลายมันจะ
เขาคืออดนอนได้เนาะแม่
จากขับเรียนคิดเรียนตอนเจ้าบ่
ขนาดกินเอ็มร้อยยังบ่อยู่เลยลูกนะ
ตอบเพชรก็ขึ้นไป นี่แหละไป
แล้วมึงไปแล้วบ้านน้ำบ่อน่ะ
ไปแล้วไปเบิ่งน้องสาวหน่อยก็
ทันอยู่
มึงก็มาขึ้นมาเฮือนเจ็ดด้านแล้วก็ขึ้นมากินแน่
โอ้ย
ใครจะแลก
ตอนแรกลูกหลาน
อ่านี่ของอีน้อยก็ก่อน มันใช้มันแหละ
เอาแบ่งร้อยแบ่งหนึ่งไปใส่สู่
นะฮะมันก็ ซื้อนมกับเขา
เอ้ยมาได้หาใบหนึ่งได้มาได้หกใบได้ ท่านเอาขาทุงซัก
ไอเดียน แบงค์ห้าร้อยมาเลยแบงค์ร้อยก็ได้
ได้
นี่น้ำบามาเลยน้ำบา
รถมานะ
อะไรประหลัดรถนะลูกเด้อรถอาหารน่ะ
ไม่ทำแม่ไม่ได้เพราะว่า แม่มันจะน้อยกันได้อีก
ของใครแลกแค่พันเดียว
เอามาคืนซะเป็น
มีอะไรเจ้า
เอามาพันหนึ่งก็ได้
ไปร้อยไปแล้ว
แม่เรียกแม่ต้องแหลกแม่ที่ถึงกัน
อ่าไปซื้อน้ำกันเรา
ไปซื้อน้ำกันยังหว่าซื้อเครื่องสำอางน้ำกัน
ซื้อน้ำกัน
ซื้อแป้งครับลิปเอาลิปสติกนูมี่อยู่ได้ไหมเออยังอยู่ยังลายอันอยู่
มือก่อนแม่ก็ซื้อแล้วเนี่ย
ใส่กระเป๋าจะเมีย
แป้งครับแบบซิเบิร์ดแล้ว
เดี๋ยวมือผูกแขนเท่านี้จังหว่าเอื้อยเพิ่นสิมีเสื้อผ้าอีกบ่จักเนาะ
จังว่าสา
ใส่กระเป๋าเมียนเด้อ
ขอบคุณลงหน้าเลย
ขอบคุณล่วงหน้าเด้อครับ
เครื่องดื่มสักสองสามแก๊สก็ยังดีได้
ได้เซมเมอร์มาจะเก็ตตัวใหญ่ชอบจะดีใจนะ
แซมมือ
โอ้ยฝากให้ซื้อรถแล้วตั้งสองหมื่นห้าแล้วว่ายังสิอยากได้เครื่องดื่มอยู่บ่
เออ
เอื้อยโหลดก็โหลดได้อัพเครื่องดื่มก็เครื่องดื่ม
แม่มันก็คนละแผนกว่า
บ่แม่นหยังหรอกเอ้ยมาให้คุณแม่นี่แหละกิน
โอ้ยคุณแม่ผมมากินจะได้เซมเมอร์
ส่วนคุณน้องนะบ่ได้กินครับเอื้อยกินบ่ได้
คุณแม่กับลูกสาวเนี่ยแหละค่ะคุณแม่ค่ะ
โดยครับเสมอนะลูกสาวกับแม่
คุณแม่ นะคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ส่วนมากเขากินน้ำกระท่อมเอ้ยเอ้ยไปกับกินโพดโพ
มันกินง่ายเนาะ
มันกินง่าย
โอ้ยผู้ใหญ่ใจดีเฮานะเฟซละบล็อกเราเลยแบบเราเลยบ่ได้เลี้ยง เราเลยบ่ได้เลี้ยงเขาน้ำกระท่อม
แน่น
เฟซเราบล็อกไป
เก่ากันยินน้ำผู้ใหญ่จะดีและนั่นอันนี้ก็ได้
อืม
ก็บอกผามาจากข้าง
พอก็ไม่คลิปหน้าเด้อปุ่นบักแสบ
เอ๊ะเอาเงิน
มาเร็ว
มาแม่ล่ะอีเล่ลูกเล่น
ๆโอ้บ่ดูโอ้โอ้โอ้
จียังลูกไปหาน้ำไป
ตาเพิ่นว่าสิบพันตามมา
อันนี้ว่าจะเต็มนะคิดห้านะ
เอิ้นให้มาเอาเงินพันบ่มาความแสบพุ่นน่ะโอ้
มันถึงเละ
ความดุนั่นความดุนั่นโอ้อย่าขึ้นนะล่มนะล่ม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 มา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 
ยังไม่ไปลูก
มันเหนียวทะเลาะหมดแล้ว
โอ้ยแม่ติ้งสิไปเที่ยวเลยเด้อ
เออมันทิ้งสิไปเที่ยวปลาเลย
แม่ติ้งไปเที่ยวเรา
โอเค
อืมบ่ไปมันมา
โอ้ยยังก็โอ้สาธุอยู่บ้าน
สุสายังสุสากับบ่เห็นแล้วไปใช้ลูกโอ้ยมาว่า
ไปโลดถูกคนโลดไปสุสาโลด
แม่ไปแม่ไปไปถูซาตกไปหาติงไปแม่ไปแม่ ไปเอาไปเอา
ไปโลดถูซาโลดไปทำเรา
ไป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 ถูซากันไปติ้งเร็วๆมามา
ไปคือประตูซา
มามา
โลด
อ๋อ